Tristeza, por favor, vai embora. Minha alma que chora está vendo meu
สีสี หนึ่งเนี่ย เรามองได้หลายมิตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความอิ่มตัวนะครับ การที่มีสีขาวหรือสีดำปน สมมุติว่าเป็นสีแดง ถ้ามีสีดำปน ก็จะเป็นแดงที่หม่นลงมาเรื่อยๆ จนเป็นสีดำนะครับ แต่ถ้าสีขาวปนก็จะเป็นค่าของความสว่างของสีแดงจนเป็นสีขาวในที่สุด ในบทนี้จะเป็นการสอนเกี่ยวกับการผสานเลเยอร์ด้วยโหมด Color นะครับ ซึ่ง Photoshop เขาละเอาบางส่วนของสีออกไปเหลือแค่ความเป็นสีนั้นจริงๆ โดยที่ถ้าเราเลือกเอาสีที่เราต้องการใช้เนี่ยวางไว้ที่เลเยอร์บนและด้านล่างเป็นรูปนะครับ สีก็จะถูกผสมลงไป โดยที่ยังมีการคำนึงถึงโทนแล้วก็น้ำหนักของภาพภาพนั้น จะทำให้การทาสีลงไปบนภาพเนี่ยมีความแนบเนียนขึ้นอย่างมากเลยนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการทำเวิร์กช็อปตัวนี้นะครับ ผมอนุญาตให้คุณใช้ภาพขาวดำอันไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นภาพขาวดำที่คุณเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ มันจะได้เป็นการใช้โหมดผสานที่เห็นภาพมากกว่ากรณีใด ๆ เลยนะครับ ก็ให้คุณเห็นเลยว่าคนเขาชอบใช้ไอ้โหมดผสานตัวนี้นะครับ ในการทำภาพขาวดำให้เป็นภาพสีเห็นไหมจากจากกรณีนี้นะครับ เอาล่ะนะครับ เราจะสร้างเลเยอร์เปล่าๆขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับ โดยการที่กดปุ่ม Control Alternate N นะครับ Control Alternate Shift N ก็ได้นะครับ มันก็จะสร้างเลเยอร์ขึ้นมา หรือว่าใน Mac เนี่ยเป็น Command Option Shift N นะครับ ผมก็จะได้เลเยอร์เปล่าๆขึ้นมาอีกหนึ่งอัน ชื่อว่าเลเยอร์หนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยผมจะกดปุ่ม B นะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็น brush mode หรือมาคลิกตรง tool toolbar tool เนี่ยตรงนี้ก็ได้นะฮะ จิ้มมาจากพักมันก็จะบอกคีย์นั่นแหละนะฮะ ความโปร่งใสในการระบายตรง opacity กำหนดไว้ที่ หนึ่งร้อย เลยก็ได้นะครับ หรือแล้วแต่สัก ห้าสิบ อะไรเงี้ยนะฮะ แต่ผมกำหนดไว้ร้อยหนึ่งเลยละกันนะครับ จากนั้นเนี่ยในการกำหนดขนาดนะครับ ก็ใช้ left right bracket นะครับ หรือปุ่มปีกกาที่เป็นเหลี่ยมนะฮะ ตรงบอใบไม้ลอลิงนะครับ ในคีย์บอร์ด Mac นะครับ จากนั้นไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ระบายลงไปนะครับ คุณจะพบว่าการระบายลงไปในตอนนี้นะครับ ลงบนเลเยอร์ที่หนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เรื่องเลยนะครับไอการระบายลงไปให้เนียนหรือไม่เนียนเนี่ย นอกจากว่าคุณจะต้องต้องระบายให้แม่นยำแล้วเนี่ย การใช้ตัว selection tool นะครับ เพื่อกำหนดพื้นที่ให้มีความแม่นยำมากๆ ก็มีความจำเป็น เดี๋ยวผมจะเลื่อน layer นะครับ มาไว้ทางนี้เลยละกัน เมื่อระบายเสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ สลับเป็นโหมด Color ได้เลยนะครับ มันจะอยู่ทางด้านล่างเห็นไหม Blending Mode Color นะครับ คุณจะพบว่าสีเนี่ยมันผสานเข้าไปเห็นไหมล่ะนะฮะ ความสว่างความอะไรเนี่ยมันเข้าไปในทุกๆเม็ดพิกเซลเลยนะครับ เพื่อกำหนดให้โทนดูพอดีนะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าคุณดูลบไอ้ตรงนี้เกลี่ยๆกด E นะครับ เปลี่ยนเป็นยางลบก็ได้ แล้วก็ใช้เหมือน brush ลบจัดการให้เรียบร้อยนะฮะ เนี่ยเท่านี้เองนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเอาผลลัพธ์ที่มันจางลงคุณมาปรับ opacity ตรงนี้ได้ไง เนี่ยเห็นไหมฮะ นอกจากนี้นะครับในการประยุกต์ใช้ไอตัวสีเนี่ยนะครับ ปรับไปเป็นอย่างอื่น คุณอาจจะต้องกังวลว่าจะต้องมานั่งทำสีกันใหม่ เพื่อระบายลงไปใหม่ไหมนะฮะ ไม่จำเป็นนะครับ เลือกใช้ adjustment layer ตรงนี้ได้เลยนะครับ เลือก hue นะครับ hue saturation นะครับ ตรงเนี้ยนะฮะ หรือจะใช้อย่างอื่นก็ได้เพื่อควบคุมสีนะ แต่ว่าเมื่อตอนคุณกดมาแล้วเนี่ย มันจะส่งผลไปยังทั้ง layer หนึ่งแล้วก็ layer background ด้วยนะครับ ให้กดปุ่ม alternate ใน Windows หรือว่า option key ค้างเอาไว้นะครับ แล้วมาบริเวณรอยต่อระหว่าง layer เนี้ย ถ้าผมกดค้างไว้เห็นไหมฮะ มันจะเป็นสัญลักษณ์อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นก็คลิกนะครับ ก็จะหมายความว่าไอ้ hue saturation ซึ่งเป็น adjustment layer จะส่งผลเฉพาะ layer หนึ่ง layer เดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เราก็ปรับค่า adjustment ตรงนี้ได้เลยเห็นไหมครับว่าการควบคุม layer ที่เป็นทาสีเอาไว้เนี่ย มันทำได้ง่ายและไม่ต้องมาลบหรือว่าต้องมานั่งทาสีใหม่เลยนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ